พบกันเช่นเคยค่ะ วันนี้จะเป็นเมนูบ้านๆนะคะ นั่นก็คือลาบหอยโข่งนะคะ พอดีแม่อ้อยไปเดินตลาดก็ไปซื้อหอยโข่งมาค่ะ นี่นะคะ อันนี้80 บาทค่ะ แม่อ้อยจะนำมาทำลาบนะคะ อันนี้แม่อ้อยซื้อที่เขาต้มสำเร็จเรียบร้อยค่ะ ส่วนผักของเราก็จะมีตัวนี้จะเป็นข่าอ่อนนะคะ พริกนี่ตามชอบค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะ แล้วนี้จะเป็นหอมแดงมะนาวนะคะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเข้าไปดูพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาจิ้มหอยก่อนค่ะ โดยใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ เราจะเอาทั้งตัวหรือว่าเราเฉพาะหัวก็ได้นะคะ ตรงเนี้ยเขาจะเหนียวค่ะ เดี๋ยวม้อยขอแกะให้เสร็จนะคะ แล้วเราค่อยมาทำลาบกันค่ะ นี่นะคะ ตัวหอยนะคะที่แม่อ้อยแกะนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปลวกในน้ำร้อนอีกรอบนึงนะคะ ใครจะหั่นเป็นชิ้นเล็กก็ได้นะคะ แต่แม่อ้อยขอทำเป็นชิ้นใหญ่ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลย ก่อนอื่นแม่อ้อยบีบน้ำมะนาวลงไปก่อนค่ะ ใครชอบรสไหนอะไรยังไงนี่ปรุงได้ตามชอบใจนะคะ ตามด้วยพริกป่นค่ะ ตามด้วยน้ำปลา แล้วแม่อ้อยทำแบบลาวนะคะ ก็คือหยอดน้ำปลาร้าลงไปด้วยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็นำผักลงไปเลยค่ะ ชูรสปลายช้อนนะคะ ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพิ่มความแซ่บนัวปลายช้อน แม่อ้อยโรยด้วยข้าวคั่วนะคะ แม่อ้อยใส่ข้าวคั่วไป2ช้อนนะคะ ทีนี้เรามาชิมรสชาติกันดูก่อนค่ะ แม่อ้อยขอ ปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ รสอื่นได้หมดแล้วค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ กินแก้มกับผักพื้นบ้านนะคะ มียอดมะกอกด้วยค่ะ ยอดมะกอกเนี่ยเขาจะเข้ากันมากเลยค่ะ กับลาบหอยเนี่ย นี่นะคะ เมนูลาบหอยโข่งนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เมนูบ้านๆแต่แซ่บเวอร์เลยค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ